กรมธนารักษ์ได้เปิดประมูลสรรหาผู้ลงทุน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราด ตั้งอยู่อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด บนพื้นที่ 895 ไร่เศษ ในวันที่ 21 กรกฎาคม 2559 บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน ได้เสนอโครงการลงทุนตามเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนด ซึ่งคณะทำงานสรรหา คัดเลือก และเจรจาผู้ลงทุน ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้มีมติเห็นชอบให้บริษัทเป็นผู้ได้รับสิทธิการพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราด และในวันที่ 21 ตุลาคม 2559 ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการ ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน เป็นผู้ได้รับสิทธิพัฒนาพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราด จังหวัดตราดมีศักยภาพและความพร้อมในการพัฒนาหลายด้าน ทั้งด้านการท่องเที่ยว เกษตรกรรม และการค้าชายแดน มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงาม อาทิ เกาะช้าง เกาะกูด แหลมงอบ หาดทรายดำ และอื่นๆ อีกหลายแห่ง มีผลิตผลทางการเกษตรที่หลากหลาย และยังมีจุดแข็งด้านยุทธศาสตร์ เป็นเส้นทางผ่านของการคมนาคมในภูมิภาค มีสนามบิน ท่าเรือ รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน เป็นประตูสู่ประเทศกัมพูชา และเวียดนามที่จะเชื่อมโยงไปยังประเทศภูมิภาคอาเซียน บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชน เสนอโครงการลงทุนภายใต้วิสัยทัศน์ Golden Gateway เปิดประตูการค้าและการท่องเที่ยวสู่ภูมิภาค วางเป้าหมายแปลงโฉมจังหวัดตราด ให้เป็นเมืองศูนย์กลางการท่องเที่ยวนานาชาติ เมืองอาหารปลอดภัย และเมืองบริการการค้าระหว่างประเทศครบวงจร โดยมีแผนแม่บทการใช้ประโยชน์ที่ดินประกอบด้วยโซนต่างๆ ดังนี้ โซนพื้นที่สีเขียว ประกอบด้วย ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลน อนุสาวรีย์และพิพิธภัณฑ์ สวนสาธารณะ พื้นที่สีเขียวและแหล่งน้ำ ศูนย์บริการชุมชน โซนพาณิชยกรรมประกอบด้วย โรงพยาบาล ศูนย์แสดงสินค้าท้องถิ่นและนานาชาติ ตลาดนัดชุมชนและตลาดชายแดน ศูนย์สินค้าโอท็อปและลานกิจกรรม ตลาดผักผลไม้และลานกิจกรรม โซนพักผ่อนหย่อนใจประกอบด้วย โรงแรม2แห่งและสวนสนุก โซนอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ซึ่งจัดให้เป็นเขตอุตสาหกรรมการเกษตร การลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดเป็นก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงไปยังภูมิภาคอาเซียน อันจะส่งเสริมบทบาทการค้าและการใช้โอกาสของประเทศไทยในประชาคมอาเซียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนไทยให้ดียิ่งขึ้น นำไปสู่ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของประเทศไทยในอนาคต